ข้าพเจ้านางสมประสงค์ นกช้าง ครัวเรือนสัมมาชีพตัวอย่าง อำเภอสูงเม่น ปี สองห้าหกสี่ ได้เป็นตัวอย่างที่ดี แก่คนในชุมชนและบุตร โดยมีอาชีพสุจริต มั่นคง ไม่เบียดเบียนตนเอง ผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม มีรายได้มากกว่ารายจ่าย เลี้ยงตนเองและครอบครัวอยู่อย่างมีความสุข โดยยึดหลักการพึ่งตนเองให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเลือกการประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งเป็นอาชีพหลัก โดยการประกอบอาชีพเสริมในการทำแคบหมูเส้นจำหน่าย สามารถทำในครัวเรือนเมื่อมีเวลาว่าง ซึ่งได้รับการอบรมจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสูงเม่น โดยเห็นว่าเป็นอาชีพที่สุจริต มีรายได้มากกว่ารายจ่าย ข้าพเจ้าและบุตรหลานไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และไม่ได้กู้เงินนอกระบบ มีการลดรายจ่ายในครัวเรือน โดยการปลูกผักสวนครัว อีกทั้งลดปัญหาขยะ โดยการทำหลุมขยะเปียก ดำเนินชีวิตตามเส้นทางสายกลาง เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ทำให้วันนี้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีความสุขอย่างยั่งยืน